สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะฮะ ยามเช้าวันนี้นะฮะ เจ็ดนาฬิกาสี่สิบหกนาที นะครับ นี่ผมอยู่กันบริเวณหน้าบ้านนะครับอ่านี่บ้านเลขที่สองห้าสี่หมู่สิบสาม ตำบลปาปาก นะครับอำเภอปาปาก จังหวัดนครพนมแสงมันสะท้อนนิดนึง บ้านของนางสาวแสงจันทร์เนี่ย มาดขาวนะฮะ ก็ นี่ฮะ ลูกศิษย์ที่ติดตามเนี่ยพี่ตุริยาเนี่ยก็ ดูสถานที่ไว้นะฮะเดี๋ยวจะให้ท่านพัก นะครับ พักเท้าชั่วคราวนะครับ นะที่บ้านหลังนี้นะฮะโอ้โหร่มเย็นมากนะบ้านหลังนี้แล้วนี่ภายในบ้านนี่ข้างบ้านมีต้นมะไฟด้วยไอ้ผมก็เพิ่งเคยเห็นนะเพราะว่าผมอยู่กรุงเทพมาผมไม่เคยเจอ
เนี่ยหวานพี่ นี่หวาน
หลวงพี่ใหญ่ชิมให้ก่อนว่าหวานหรือเปล่า
หวาน
นี่ที่มาหาสถานที่นี่คือเห็นต้นมะไฟใช่ไหม
เอ็ดต้นไฟ
เลยเข้ามา แหมตาดีเหลือเกิน โอ้นี่มันดกขนาดนี้เลยผมไม่เคยเจอเลยนะนี่
ยอด
ต้นเป็นเงี้ยแล้วต้นต้นมันจะใหญ่กว่านี้ไหมครับเนี่ย
ต้นเตี้ยๆมีมีจากนี้อีก
ใหญ่กว่านี้ก็มีเหรอ
สูงอยู่อะ
จริงเหรอครับแล้วเวลาเก็บอะต้องใช้บันไดมั้ง
ไว้บันได
โอ้
ใช้ไม้สอยเหมือนใช้สอยมะม่วงนั่นแหละ
อันอันนี้หวานหรือเปรี้ยวฮะต้นนี้
หวานหวานมาก
มาไฟหวานนะฮะ
หวานหวาน
อ๋อนี่อาจารย์อู๊ดเดี๋ยวก็ไปถึงโพนสวรรค์ก็จะบวชสามวัน
อ่าก็ยังยังก่อน
ยังเหรอฮะยังไม่บวชนะอืม โอ้นี่ต้นมะไฟนี่สุดยอดนะฮะนี่ฮะเดี๋ยวก็มีการจัดเตรียมสถานที่กันนี่เจ้าของบ้านก็เดี๋ยวผมไปดูก่อน
ออกข่าวถ้าไปบวชที่นู่น
โอ้โหนี่ฮะ โอ้สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีฮะสวัสดีฮะนี่หลานเนาะ โอ้กำลังขวาดถูกันอยู่นะฮะ เตรียมสถานที่เนี่ยเดี๋ยวหลวงตาบุญชื่นน่าจะพักตรงนี้เนาะพัก พักเท้าเพื่อผ่อนคลายฉันน้ำกันตรงนี้นี่ก็เจ้าของบ้านเขาก็ถูกันให้อย่างดีเลย ใต้ต้นมะไฟก็มีแต่ว่าเดี๋ยวคนก็จอกแจกจอแจเนาะก็ขึ้นมาหน่อยเนาะอยู่ตรงนี้ ถ้าต้นไม้ไฟเนี่ยดูแล้วก็พวกลูกศิษย์ลูกหาจะมาล้อมกันอยู่เต็มต้นไปหมดละ
อันนี้ต้นอะไรต้นมะเม่า
โอ้นี่
อ้าวมะเม่า มะเม่าที่เอ็นทำเป็นขวดเมื่อวานเนี่ย
โอ้นี่ต้นต้น อ๋อต้นมะเม่าเมื่อวานนี้เออผมว่าจะกินสักลูกหนึ่งก็ไม่ได้กินเลย
นี่แหละนี่แหละต้นนี่แหละ อันนี้ยังไม่สุก
ไอ้ลูกขาวๆนะ
เหลือมดำพอสุกไอ้ดำ
ดำๆเหรอ
มะเม่าบอก
แล้วค่ะ
ฮะ
ว่าเป็นคนอยู่นี่ <laughs> เป็นบุญเป็นบุญค่ะได้มาทำความ
อ๋อ
ไม่ใช่
สะอาดให้หลวงตา
อ๋อนึกว่าเป็นบ้านอยู่นี่ไม่ใช่
ไม่ใช่ค่ะ
มาช่วยเก็บกวาดเฉยๆ
ค่ะ อยู่บึงกาฬตามหลวงตาไปจนถึงแพร่เนอะค่ะ
โอ้ยสุดยอดตามไปถึงไหนนะ
ถึงแพร่ค่ะ
ตามไปถึงแพร่
ค่ะ แล้วก็
จากบึงกาฬ
แล้วก็กลับมาบึงกาฬแล้วก็ตามไปอีกก็อยู่ไอ้แถวพิษณุโลกแล้วก็ตามมาอีกภูเรือ
เมา
เดี๋ยวเราต้องยืนห่างกันแล้วถ้างั้นน่ะโอ้นี่ไว้ใจไม่ได้แล้วไปหลายจังหวัดเหลือเกิน
จังหวัดเลย ตามยาว ตามยาวอยู่ตามหลวงตา
ตรวจโควิดมาหรือยังเนี่ย
ตรวจแล้วค่ะ
ตรวจแล้วแต่อ้วนขนาดนี้ไม่น่าเป็นหรอกถ้าเป็นต้องผอมวันนี้เนาะ หุ่นอย่างพี่กับผมนี่ไม่ต้องกลัวไม่เป็นแน่เดี๋ยวพี่นันเนี่ยไปตรวจก่อนเลย
เป็นไม่เป็น
เดี๋ยวช่วยออกตังสามสิบ
เพราะว่า กุศล บุญหลวงตาไม่เป็นหรอก
โอ้โห นี่ฮะร่มรื่นมากๆนะฮะภายในบ้านนี่
ดูคลิปบอกเลยดูคลิปบอกตัวไทยนิว
อืมนี่ฮะเดี๋ยวจะนำคลิปนี้ไปลงในช่อง YouTube ของทั่วไทยนิวนะฮะ กำลังปั่นกระแสกันอยู่นะเดี๋ยวชมต้นมะไฟ ลงเรื่องอื่นเนี่ยคนดูหลักพันเนี่ยลงต้นมะไฟเนี่ยเดี๋ยวดูนะฮะโดนคนดูเป็นล้าน โอ้โหนี่ แหมลูกมะไฟนี่ ผมเพิ่งเคยเห็นเนี่ยต้นมันเนี่ยจะว่าผมโง่ก็ไม่ว่ากันนะ ไม่เคยเห็นจริงๆ อันนี้กินได้ใช่ไหมครับเนี่ย เดี๋ยวนะอ้าวกินได้ใช่ไหมกินได้เดี๋ยวผมหาก่อนเดี๋ยวเดินรอบๆต้นหาลูกใหญ่ๆก่อนนะ โอ้ลูกโอ้นี่ลูกมันเริ่มเลยเอาจัดเลยคู่นี้ กินกันจะๆเลยดีกว่านะฮะ โอ้นี่ลูกเริ่มเลยนะ ลูกใหญ่มากเลยนะ เดี๋ยวหาลูกใหญ่ๆสักสามสี่ลูกพอละ ให้กินดีนักใช่ไหมให้กินดีนักเก็บเลยนี่แน่อุ้ยล่วงมาแล้วหนึ่งลูก เอ้าหนึ่งลูกโอ้โหยิ่งสูงยิ่งใหญ่ โอ้ไม่ถึงอือหือเอ้าพอแล้ว ห้าลูกพอนะฮะ เอ้าเดี๋ยวขอชิมมะไฟหวานก่อนนะฮะณบ้านเลขที่หนึ่งสี่สามเดี๋ยวหลวงตาบุญชื่นจะมาพักเท้าอยู่ตรงนี้นะฮะ อันนี้เจ้าของบ้านหรือเปล่าฮะเนี่ย
ป้าครับ
เอาไม่ได้เป็นเองเอามาช่วยกันขโมยมะไฟกินกัน
อยู่อยู่บ้านหลังข้างครับ
อ๋อบ้านหลังข้างเนาะโอเคฮะอ้าวสวัสดีทุกท่านครับ